หรือจารย์บางผิด <laughs> เออ บ่หมายถึงว่าไอ้ขั้นที่เป็นเจ้าภาพน้ำตาลน้ำปานะในวันต่อๆไป เออเอาอนุโมทนานะแค่มาร่วมในการอนุโมทนา เว้าให้ฟังในพรรษาเออ ในพรรษาเนี่ยทุกวันพระเฮากะสิ รวบรวมจตุปัจจัย ถวายพระเณรองค์ละร้อย <laughs> องค์ละร้อยกับพันสอง วันพระของเฮาเนี่ย ได้เทียละหาร้อย <laughs> บ่ได้หาค่าไฟ <laughs> บ่บ่ได้ถวายแต่ว่าในพรรษาเนี่ยสิพยายามวันพระนะวันพระละ ละละร้อยนะ อันใดค่าอันใด
อันนี้เพิ่นว่าถวายค่าน้ำตาลมื้อหน้า
อ๋อเออเออเอาเอา สาธุเด้อ อ่าคุณหยังก็เหรอ
แม่สุนทรีจ้ะ อันนี้
อ๋ออันคุณโยมสุนทรีกับคณะเนาะอ้าวสาธุสาธุ อาจารย์จำซื้อคนบ่ค่อย แม่นลืมถามแล้วถามอีก ต้องมาดูดู <laughs> แต่ปานนั้นก็ยังบ่มั่นใจอยู่เด้อ เอาเอาหนังสือเนาะสาธยายพร้อมกัน มือ ต่อไปผู้ใดสิเป็นเจ้าภาพน้ำ น้ำปานะเนาะหมายถึงว่าจะเฮ็ดเพิ่นเอามาให้แล้วก็สิฝากให้นะ ฝากให้ไปซื้อน้ำตาล ผู้ใดที่ตั้งจิตตั้งใจไว้ เออที่เว้าเบื้องต้นไว้ ในพรรษา ถวายวันพระละร้อย หน่อยก็ตามกำลังศรัทธา วันละร้อยหมายถึงว่าวันพระละร้อยให้พระนั่นนะ ถวายพระที่จำพรรษาเน้น สนับสนุนการเรียนสิเริ่มลองเบิ่ง ถ้ามีถึงได้ถวายนะเน้นอย่าสิไปวาง <laughs> เออถ้าบ่มีก็บ่ถวาย <laughs> เอาที่นี่ก็อธิษฐานเนาะเปิดหนังสือไปอธิษฐานเวียนเทียน อ่าพุ่นละหน้าท้ายๆเนาะ อ่าตั้งนะโมแล้วก็จังค่อย อ่ายกพานขึ้น หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุพภาคณมะการังกโรมะเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เอายกอ่ายกไอ เอาบางคนเนี่ยค่ายกหนังสือเออสิถือจังใดก็ได้นะพ่านอาจารย์จับไม่จากกะบ่ได้ถือนะ เอาว่าพร้อมกันเนาะ พุทธบูชา มหาเตชะวันโต ธัมมบูชา มหาปัญโย สังฆบูชา มหาลาโภ โยโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ อิเมหิสากาเรหิตังพุทธังอภิปูชยามิ โยโสสวาขาโตภควตาธัมโม อิเมหิสากาเรหิตังธัมมังอภิปูชยามิ โยโสสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อิเมหิสากาเรหิตังสังฆังอภิปูชยามิ อะหังวันทามิ ริกธาตุโย อะหังวันทามิปัจเจกธาตุโย อะหังวันทามิ อะระหันตธาตุโย อะหังวันทามิ มหาโพธิสัตโต อะหังวันทามิ มหาเจติยังสัพพฐาเน สุปฏิทิตังสารีริกธาตุมหาโพธิงพุทธพิมพังสกลังสทากายสาวาจสามนสาเจววันทามิเตตถาคเตสยาเนอาอาสเนฐาเน คะมะเนจาปิสัพพทาสาธุสาธุสาธุ ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลาย ได้เดินตามรอยบาทแห่งองค์พระศาสดาขอน้อมสักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุพระปัจเจกธาตุพระธาตุเขี้ยวแก้วและองค์พระปฏิมา แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์น้อมสักการะบูชาพระธรรมเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันตเจ้าพระมหาโพธิสัตว์เจ้าทั้งหลายทั้งปวงด้วยกายวาจาใจ พร้อมด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ ขออานิสงส์ผลบุญนี้ขอจงได้บังเกิดมาเป็นพลังเป็นอุปนิสัยเป็นพลวะปัจจัยตามส่งให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้เกิดสติปัญญาญาณรู้แจ้งเห็นจริงในปฏิสัมภิทาญาณโลกุตตรธรรมและธรรมที่ควรรู้ควรเห็นขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีความสุขความเจริญความรุ่งเรืองความไพบูลย์ความงอกงามอายุมั่นขวัญยืนสุขภาพร่างกายแข็งแรงขึ้นชื่อว่าความทุกข์ไร้เข็ญใจความเจ็บไข้ได้ป่วยความอับเฉาซึ่งปัญญาปัญหาอุป ปัญหาอุปสรรคต่างๆแม้คำว่าไม่มีจงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าเลยขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้เป็นญาติพี่น้องและมีสัมทิฏฐิอันงามในบวรพระพุทธศาสนาตลอดจนถึงความพ้นทุกข์ความพ้นทุกข์ความพ้นทุกข์คือพระนิพพานเทอญ สาธุ เอาที่นี่ก็ ตั้งใจ เดินไปข้างใต้เนาะ คำ ขอบูชาเนี่ย สิมี พระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันต์ พระโพธิสัตว์ อันนี้ถือว่าเป็น เป็น เราก่อตระกูล หรือว่ามีส่วนเกี่ยวข้องในพระรัตนตรัยพระพุทธศาสนานะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกก็เป็นพระพุทธเจ้าคือกันแต่ว่าเป็น พระพุทธเจ้าที่ บ่สอนคนอื่นนะ ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็ ทรงขนขวายหน่อย ส่วนพระอรหันต์ก็เป็นสาวกผู้บ่ได้ตรัสรู้เองผู้ฟัง ธรรมจากพระพุทธเจ้าก็จนบรรลุนะ พระอรหันต์ ที่นี่กับพระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์ก็หมายถึง ผู้ที่บำเพ็ญบารมีเป็นพระพุทธเจ้าบ่ได้เป็นพระอรหันต์ผู้สิ้นกิเลสแต่ว่า บุญกุศล ยิ่งใหญ่ใหญ่กว่าพระอรหันต์เพียงแค่ว่าบ่ได้สิ้นกิเลสซื่อๆนะนะก็ประมาณนี้ แล้วก็นี่พระปฏิมาก็คือองค์พระพุทธรูปนะพระปฏิมาเนี่ยคือองค์พระพุทธรูปนะลักษณะนี้เอาคอยเดินขึ้นไป นะกำหนดสติระลึกนึกถึง นะ ไม่เนี่ยเอาไว้เนียนมาเนี่ยไม่
ครับ
อืม
อ่ากล้องกล้องอันนี้แทบบ่เห็นหน้าเลยครับ มันมัวมันมัวโพดครับ
อันไหนก่อน
เป็นกล้องวิดีโอธรรมดามันมัว มัวเกินครับ
แบบใด
สมมุติถ้ามีคนยืนมันสิมัว
เอา นั่นอันซุ่มเกินไปนะบางไป อ่าหนึ่งสอง หนึ่ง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 สองเอาสัญญาณ บ่ค่อยดี <laughs> เอาเน้นกลับมาตั้งแถวเนาะ หึ เออแนวตั้งขยะ เอา มาขึ้นมาเบิดเลยยัง อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเอาถือไม้นะ ชาจารณะสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิติโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิโยหิปิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคาราเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโย อากิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ
อิติปิโสภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสัง
โฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สา มีปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาทิทังจตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคาลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนย ปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตาโลกัสสติ
อ้าวพระอ้อมมาฟังทั้งพี่นะพระเณรเฮา เออ เอาอธิษฐานบูชาอีกเทื่อนึงผู้ใดนั่งได้ก็นั่งนั่งบ่ได้ก็ยืน <laughs> อ่า เอา ว่าตามเนาะ อิติปิโส วิเสเสอี อิเสเส พุทธนาเมอี อิมินา พุทธตังโสอี อิโสตัง พุทธปิติอี อิมาหัง พันเต ภควา อัตตภาวัง ตุมหากัง ปริจัตชามิ อิมายะ ธัมมานุธัมมะ ปฏิปติ ปูชายะ พุทธังปูเชมิ ธัมมังปูเชมิ สังฆังปูเชมิ ข้าพเจ้าชื่อแล้วก็ อธิษฐาน ตั้งจิตตั้งใจ อธิษฐานบารมีถ้าอธิษฐานที่เป็นไปในคุณงามความดีเขาเรียกว่าอธิษฐานบารมีนะ อืมเอาเอาว่าง อ่าใส่ <laughs> เน้นเอา อ่าขันบักเบง อ่าเน้นเน้นเอาขันบักเบงบ้างไว้ประจำนะ เออพระพุทธรูปอยู่ฟังทั้งผีเด้อ <laughs> พระพุทธรูป ปางประทานพรเออ ปางเปิดโลก <laughs> แต่ว่ามีนาคปกพร้อมนะอยู่ฟังฟังทั้งพี่เป็นหิน อ่าเป็นหินเป็น อ่าเพิ่นเอิ้นว่า เอาหินหินดำนะ แม่หน่อยเบิ่งใกล้ๆแล้วยังสูงเท่าใด <laughs> เออเออ
ถึงร้อยเส้น
อันใด วัดแล้ว วัดเบิ่งแล้ว บ่ถึงจังได
ถึงร้อยเส้น
เอาเดี๋ยวก่อน เอากะที่เว้าให้ฟังนะ อ่าพระพุทธรูป พระพุทธรูปเป็นปาง อ่าเปิดโลกนะปางเปิดโลก แต่ว่ากับมีศิลปะนาคปกเน้นลบออกก็เน้นเออเอายืนขึ้นเพิ่นบ่นั่นไปอัน ขวางทางเกะกะเพิ่น อ๋อเอาถาดให้เพิ่น เอาเงินให้ โยมเพิ่น ให้แม่เล็กเพิ่นไปซื้อน้ำตาลนะ อ๋ออ๋อได้เพิ่งเติมน้ำ <laughs> จานเพิ่งเติมน้ำ อืมอืม
บ่ได้เบิ่งไก่
เออเอาโยมปอมแปมเห็นหรือยัง <laughs> เออเบิ่งเบิ่งดีๆเด้อฮะจะได้ตัวดีนะอ่าเพิ่นก็บอกว่าเป็นพระเก่าคือกันนะเป็นพระหินพระเก่าอืมอืม <laughs> เออเออเอาได้เบิ่งเอ๊ะจังสี่บ่สิได้จำไว้ได้ปางเปิดโลกหึ
ไปน้ำอยู่หรอกค่ะแบบเพื่อนบ้านเพิ่น
อ๋ออ่าอ่าบ่เป็นหยัง
ตักบาตรมื้อนั้น
เออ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  เอา โหเคยแต่ว่าเขาเคยไปแล้วเนาะ อ่าเคยไป อ๋อเอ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 าก็บ่เป็นหยังแต่ว่าอันนี้เฮาก็อยากให้เห็น ให้ร่วมอัญเชิญ <laughs> อัญเชิญมาประดิษฐานอยู่ถ้ำผาแซงอีกอีกองค์หนึ่ง อ่านาคปกสามเศียร หาได้ยากได้จานจานเห็นเอ๊ะเฮามักศิลปะ เออมักมักศิลศิลปะ เอออยาก อยากหามาอีกให้มันได้ครบทั้ง สามสี่ทิศ <laughs> เออว่างสามสี่ทิศเป็นพุทธศิลป์เออพระพม่าเดี๋ยวนี้เขามีพระเล่าเหรอหลวงพ่อพระไสย เออ หลวงพ่อพระไสย หลวงพ่อฟ้าหยาด เออเอาผู้ใดอยาก ปฏิบัติธรรมเป็นพุทธบูชาผลละในเข้าพรรษาเฮาก็สิปฏิบัติธรรมร่วมกันเอาปิดได้แล้วนี่